ไปแล้วอ้าวส้นแอวบอกคนจูงว่ามานี่ โอ้ย คุณ ร่วมหาคนหกคน
งัวหลายงัวหลายคือเด้มือ
งัวหลายครับ
มันนัดใหญ่เนาะมันติดเนาะ
ครับผม อ้าวมาคือเก่าบัดนี้ไฟหาหัวโลน เปิดไว้ หมื่นสามพันห้าร้อย นี่ครับเบิ่งเอาเด้อบัดนี้มันมีหลายสายสายเนื้อสายเลี้ยงสายเนื้อกับสายเลี้ยงกับพ่อมันกันอะไรบัดนี้ คู่มือนี่ หมื่นสามพัน ห้าร้อยแถมให้อีกนะครับสายเลี้ยง ว่าจีทองก็จะออกลูกมาได้นะครับเบิ่งเอา ซื้อไปเลี้ยงโหลดง่ายดี ถ้าไปเลี้ยงไปดูเรียนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อยแม่ลูกได้ป่ะนี่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ในเรื่องแม่เรื่องลูก นี่ครับไปสมมาใหม่อีกก็ได้นี่ครับส่วนสูงกับประมาณร้อยสี่ ร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ นี่ครับแม่สาวแล้วก็แม่ลูก โอ้ทางคุณ ขายเรียบร้อยไว้
มามามาเบิ้ง มันไม่ขี่มันลูก
ห่วย อ๋อไปพิสูจน์หลักฐาน
มันจะไปตรวจครับ
นี่ครับไปแล้วผู้ซื้อเลี้ยงกันหลายท่านด้วยกันเมื่อนี้ ระมัดระวังเอาเด้องัวหลายครับ หูตาว่องไวเดี๋ยวมันเหยียบเรียบเหยียบหยังเอาเบอร์โทรไว้ไอ้ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าสองสาม หกสองหนึ่งสาม เนี่ยของรูปรอเท่านี้ละ มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคา วัวล่าสุดครับ สนามแตกอีกมือหนึ่งครับ งัวเขาหลายแห่งครับงัวเนื้องัวเลี้ยงงัวงามงัวสาวงัวทองงัวไทยๆ นะครับผมมือนี้สำหรับท่านใดที่ตามหางัวไปเลี้ยง หรือจะหูราคาปัจจุบันนะครับผมตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันอาทิตย์ที่สองครับมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมือนี้นะครับ บรรยากาศ งัวเขาหลายสนุกเลือกครับ เฒ่าแก่เวียดเฒ่าแก่ แขกเฒ่าแก่ลาวนะครับเขาหลาย เคียงเหนือไทยเขามาคือกันครับหลายหลากหลายครับ สนุกเลือกครับมื้อนี้ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งราคาล่าสุดนำกันครับไปครับพี่น้อง เอาเบิ่งสายเถิกหน่อยรูปรอ เปิดไว้
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อยเปิดไว้เปิดไว้ครับสูงประมาณร้อย สามสิบ ตัวต่อไปครับ
เจ้าบาทบวช
เงินหามาหนา
หมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าร้อย แม่สาวหน่อย
แม่นครับ
นี่ครับร้อยสามสิบห้ากัน
สองหมื่นพัน แม่ลูก
สองตัวนี่บาทนี่
สองหมื่นพัน
สองหมื่นก็อีกพันหนึ่ง ห่วยนี่ครับ ลูกแม่ย่างดี
แม่
อันนี้แม่ลูกลูกแม่สองหมื่นก็อีกพันหนึ่ง แขนแขนเนี่ยสนิแม่นี่บอก
แม่นครับ
ไลฟ์นะครับแขนแขนตันๆเนี่ยนะ
หมื่นสองพันสอง
หมื่นสองพันสองร้อย มันจะใกล้พร้อมใช้งานหรอบ่นี่
ใส่งานไหนล่ะครับ
ใช้งานได้แล้ว พร้อม
สมเก่งมันเจ้าของมาเลย
พร้อมสมมันวะ เอาไปเป็นพอพันธุ์ไทยกี่ก็ได้หรือเสียเอาไป เนี่ยก็ไปจุบ่ได้ยังเนี่ยเขาเอิ้น
ไปจ้อยจู
<laughs> ไปซอยจุก็ได้มันว่าเอ้า
สีกับสีกับหัว
หลากหลาย
หลังไรเขาห้องเลย
เฮ็ดแจแจวลาดหลังเลยมันว่า อืม แขนดี เอาไปคุ้มฝูงอะไรกันนี่ครับส่วนสูงประมาณร้อยเศร้านี่แหละ ร้อยสิบนี่แหละ ใครสนใจ หลากหลายราคาให้เลือก โทรมาเบอร์ได้ป่ะนี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองแปดสาม
สองแปดสาม
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
เราเสือ
เราเสือโต๊ะดาวกระจายไหนแม่นี่บ่
บัวเขาของเขิน
บ่มันเป็นแต่ไปอ้อมไปยังดอกฟักติ๋วเขาวะ
มีแต่ออมเบิดหมูหมวนเนี่ย
<laughs> ดอกฟักติ๋วดอกฟักติ๋ว
มันงามอะไรมีแต่ออมเบิด
อ้อมอย่างเดียวครับคุณมือนี่ แน่นอน อ้าวไปหาแม่ลูกอยู่ ลูกตัวแม่พร้อม
ตัวแม่
นี่ครับแม่เพิ่นเด้อพี่น้องครบนี่จักบาทพ่อ
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าได้ลูกงามๆไปเลี้ยงเลย คือบ่หันหน้ามาในอีละ อันนี้แม่เพิ่น อีละ <laughs> บ่หันหน้ามาเลยไล่ในพอจังหน่อยเนี่ยหันหน้ามาชมนะครับผมไปหาแม่ลูกอยู่ สองหมื่น ห้าพันบาทนะครับ อันนี้แม่เพิ่น แม่อันนี้ลูก ลูก หัวโลนพร้อมตัวนี้ นี่ครับลูกหัวโลนเลย นี่ครับลูกน้อยห้อยสังหัวโลน แดงดีสีแดงดีเครื่องดำนะครับ แม่ลูกสองหมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ลำยาวคือแม่เลย
ไก่ส้มให้
อยู่บ่ไกลส่งให้ นี่ละ หนากันกับแม่เลย อ้าวแม่ลูกครับสองหมื่นห้าพันไผสนใจก็โทรมาเบอร์ได้พ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
หกเก้าสี่สี่
หกเก้าสี่สี่ อำเภอ
อำเภอพะนา
พระนา อำนาจเจริญนะพ่อเนาะคมเดียวบ่พ่อ
คมเดียวคมหนึ่งอยู่ก็กูผมบ่แล้วเขา
แคนแคน ครับผมแคนแคนเน้นเน้น เน้นเลี่ยงนะพ่อเนาะ สองหมื่นห้าพันต่อรองได้ เงียบสวยๆเลย เหมาะ สองสองหมื่นสามร้อย โอ้สองหมื่นห้าพัน พอพัน
สายเหนือก็ได้
พอพันสายเนื้อ เออเขาเอิ้นว่าพอพันสายเนื้อหันหน้าแม่บักลารูปรอ
งานไหล
รุ่นนี้มันหายากเด้รุ่นนี้ มันบ่ค่อยมี มันมีแต่แดงไปเบิดเลยนะ มันจะคืออันอันนี้ครับนี่นี่นี่รุ่นนี้ ใครต้องการเอาเป็นพอพันธุ์เนี่ยมันหายาก ลูกไส้ของ บ่จักคือกันแต่ว่าเนื้อตัวดี
เนื้อเนื้อ
แต่ว่าตัวนี้มันไปท่าขี้มยังหน่อยห้าม ห้าม หันหน้ามา <laughs> มันก็อยากอายกล่องกันโอ้นี่ล่ะนี่นี่นี่ มันท่าขี้มครับท่าเฉพาะหน้าก็เลยขาวเฉพาะหน้า สองหมื่นห้าพันบาท รูปรอเฮาท่าขี้มอย่างดีส่วนสูงประมาณร้อย สามสิบห้าบวกอยู่หรอก เนื้อโตดี เอาเนื้อก็ได้รูปพ่อพันธุ์ก็ได้ สองห้า มีตัวเดียวบ่แค่แกนบ่ แม่ลูก รายไหนครับพวกนั้น สองหมื่นเจ็ด โคมนั่นแม่ลูกนะครับเดี๋ยวมาย้างว่าไกลๆลูกเทิกนะครับอันนี้แม่ อันนี้ลูกนะครับแม่ลูก แม่ลูกสองหมื่นเจ็ดพันแม่สูงร้อย สี่สิบห้าบวกถึงร้อยห้าสิบ มันใหญ่ดี สองหมื่นเจ็ด ต่อรองเลย ห่วยถึงแม่สองถึงลูกเจ็ดพันตอนตัวนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ของใหญ่ๆมีหูพร้อม คนคนก็เอาใส่เกงสีเล็กก่อนขางหนึงมาเลย <laughs> นี่ครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอาเบอร์โทรไปครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
สามหนึ่งสี่ศูนย์
สามหนึ่งสี่ศูนย์ แต่ว่าสนใจรูปรอนี่ครับครับนี่ครับนี่นี่นี่ ปัดไปท่าครีมจังหน่อย ท่านมาท่าครีมนี่เจียวเลย ท่าครีมกับท่าแต่หนา ว่าท่าโตน้ำ <laughs> อันนี้แม่แยกลูก แม่แยกลูก เจ้าว่าแล้วแม่ อืมนี่ครับแม่แยกลูกหมื่นสิบเอ่อหมื่น หกพันห้าร้อย ห้องไว้ แม่แยกลูก สายสูงประมาณร้อยสามสิบแปด นี่ครับ อ่ะเพิ่นต่อรองกันอยู่ด้วยพี่น้องนี่ครับราคาเนื้อห้องไว้สิบหก หมื่นหมื่นหกว่ะแม่ เออ หมื่นหกพันห้าร้อย
ใช่ไหมลูก สองหมื่นหกพัน
แม่ลูก
แม่ลูกลูกมัน
โอ้ยมันแถมนมมันนำตัวนี้ สองสี่ห้า อันนี้แม่อันนี้ลูก แม่ลูก สองหมื่นหกพัน แม่นบ่พ่อ สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพัน
อืมนะครับ อันนี้เป็นงัวใหญ่ยักหน่อยเด้อพี่น้องส่วนสูงท้ายประมาณร้อยสี่สิบได้อยู่ครับตัวนี้ ลูกตัวแม่ย่างดี
หมื่นห้าร้อยนี่นี่
ตัวนี้หมื่นห้าร้อย
แม่นแยกลูกขายลูกแล้ว
ตัวนี้แม่แยกลูกหมื่นหนึ่งก็อีกห้าร้อย ขออภัยเด้อพี่น้องอยู่ไล่ยอดแสง นี่ครับสองหมื่นหกพันแม่ลูกคมใหญ่ นี่ครับเพื่อมีผู้มักสนใจคมนี่ นี่ครับแม่บักใหญ่เลย นี่ครับแม่ลูก ไม่เห็นยังก็ยังนี่
ว่าลูกแรกก็
<laughs> ซองงามๆเลยท่านนั้น อ้าวสองหมื่นหกพัน แม่ลูกแรกแล้วก็แม่แยกลูกสองหมื่นห้า
หมื่นห้าร้อย
ห้าร้อยตัวนี้ว่าแม่นนะพ่อเนาะ
บ่แม่น
แม่นี่บอก
บ่แม่น
อืม ห่วยไปทางไหนวะนี้ <laughs> เอ้า เบอร์โทรไปพอเบอร์โทรเฮา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองหก
เก้าสองหก
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ตะการ
ตะการสองหมื่นหกพัน แล้วก็หมื่นห้าร้อย นี่ครับไปสนใจก็โทรมายามเบิ่งเด้อพี่น้อง แม่ใคร แน่เมืองครับท้องแก่ๆไฟหารุ่นนี้อยู่ ประกันท้อง
อันนี้ราคาซื้อโอ้
เออเอา
เออ
เค เอฟ สามหนึ่งประกันท้อง
ประกันท้องเจ็ดเดือนละ
เจ็ดเดือน
เออ
เปิดราคาไว้
สองหมื่นเก้าพันห้า
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยพร้อมกินน่องเลยตัวนี้ อีกเดือนกว่าๆสองเดือน นี่ครับสองหมื่นเก้าพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยแถมให้อีก <laughs> แม่ท้องแก่ๆ อีละหันหน้ามาแม่ หันไปเบิ่งแต่ผู้อื่นมานี่ สองหมื่นเก้าท้องแก่ เออบัดหันหน้ามามันเออนี่แม่หันโชว์หน้าโชว์ตานี่แม่ เขี้ยมกับว่าท่าว่าหน้าดำมืด <laughs> นี่ครับเบิ่งเอา สองหมื่นเก้าห้องไว้ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้ เครื่องดำดี พ่วงหางเงา เนี่ยไปมากรุ่นนี่อยู่
ประกันกอดได้
กอดได้บายได้คือกัน มันคือหูดีแท้เฮ้อ หูดีเนาะ
แม่น
สองหมื่นเก้า
แม่น
ได้งัวทองไปกินน่อง
แม่น
ไปเลี้ยง ส่วนสูงไทยมันร้อยสี่บ่นี่
ร้อยสี่ห้า
ร้อยสี่สิบห้า บ่ธรรมดาครับ สมัยก่อนนี่ก็หลายหมื่นอยู่ รุ่นนี้ทองแก่ๆแบบนี้ อ้าวราคาสองหมื่นเก้าโทรมา
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
สามสองเก้า
สามสองเก้า
ว่ายุทธการผืนผลรถทรงมีครับ
รถทรงไหมีนี่ครับทองแก่
ของเทพสามหนึ่ง
เคฟสามหนึ่งพร้อม ที่เด็ดเลย ตัวหันด่างมันโมเมนต์บ่
บ่แม่น
นี่ครับนี่นี่นี่ประกันทองให้
เอาวันที่เก้าเมษากำหนดคลอด
ห่วยอีกเดือนหน้าเท่านั้นนี่
แม่นแม่นแม่น
กินน่องกินน่อง
แม่นแม่น
นี่ครับ ใบหลอดครบเด้อพี่น้องเอกสารครบมาตรฐานมั่นใจรถ นี่ครับของแท้ของแท้
ของแท้
เออนี่แหละกินน่องแก่ๆเลย แก้ว ห่วยพอพันมาครับนี่ เออ มาแล้วครับบัดนี้รุ่นของแท้
พอพันของแท้
หายากหายากรุ่นนี้ หา ตลาดต่อสังคมตัวนี้
อยู่มันอยู่น้ำปลาหิมพานต์
อยู่กับป่าหิมพานต์มาก่อนหมดวะ ว้าย มันท่าเข้มบัดเพาะท่าเต็ดหนา บัดท่าเต็ดโต ท่าเข้มอยู่บัดท่าเต็ดโตบ่ท่าหนา
ถ้าคีบขาว
ท่าเข้มผิวขาว
เออถ้าบ่เหมือนถ้าบ่เหมือน
ท่าบ่ท่าผัดหนาบัดท่าได้โตโอ้ แปลกแปลกบัดนี้ เอ้าท่าเข้มบ่ท่าหนา ท่าได้โตเข้มยี่ห้อแล้วนี่สินำไปซื้อนี่
กวนอิ่มครับ
<laughs> กวนอิม
ว่าว่าได้ ของโบราณ
ของโบราณของโบราณเปิดไว้
สี่พันห้า ครับ
สี่พันห้าร้อยบาท พ่อพันเลือดร้อย แจ๋วเลย สูงกับประมาณเมตรหนึ่ง ใครสนใจ
ครับ
เปิดราคาไว้
ศูนย์เอ้สี่พันห้าร้อยบาทครับ
สี่พันห้าร้อยบาท เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสี่
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
เจ็ดเก้าสี่สอง
เจ็ดเก้าสี่สอง นี่ ปัดดำแต่หนาปัดข้อขาวโตขาว
ตัวตัวนี้บนประกาศฮะอย่าสิวขึ้น
หยาดสิวขึ้นโมกล้าท่า โอ้ย โอ้ ของใหญ่ตัวมันนี่ แม่ไข่บ่เนี่ยมึง ไข่บ่ ห่วยบ่ไข่อีกจ้าบาทล่ะ ฮะ อ๋อรอดพิสูจน์จ้าบาท สามสิบสอง เปิดไว้ มันส่งขึ้นแม่ไข่ไปตรวจแล้วเลยพี่น้องตัวนี้เพิ่นว่า เปิดไว้สามหมื่นสองสูงร้อยสี่สิบห้าบวก หัวบ่โหลดมาไหนบ่ เบิ่งเอาครับ สามหมื่นสองในง่วงงามไปเลี้ยง เบอร์เรื่องน้ำล่างดี เอาไปตรวจเอาขั้นอยากหูว่าใครหรือบ่ใครตัวนั้นดิ
ตัวนี้ว่าเก้าพัน
เก้าพันซื้อ ห้องไว้ อันนี้รุ่นไพ่เซ่ <laughs> เก้าพันซื้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอาไปเพี้ยนเอา โอ้นี่ครับ นมลงแล้วตัวนี้ <laughs> นมมันหย่อนลง นี่ครับเบิ่งเอาตามสภาพตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบ ตามสภาพเก้าพันสามหมื่นสอง หน้าตาดีเป็นแม่สาวบ่หรือเคยผสมมาแล้วเรื่องไหน
แม่สาวสมแล้วแต่ว่าพ่อเด็กตรวจท้อง
อืมรอดตัวทองก็ซื้อนะครับผมแม่นี่ แดงจึงเครื่องเลย อู้ขาแห้ง
สูงร้อยห้าสิบห้าเลย
สูงร้อยห้าสิบห้าอืมวัดเรียบร้อยแล้ว เบอร์โทรไปครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
สามหนึ่งสองเจ็ด
สาม
หนึ่งสองเจ็ด
สามหนึ่งสองเจ็ด อำเภอ
อำเภอม่วงสามสิบ
ม่วงสามสิบอุบลเฮา นี่ครับง่วงงามครับเบิ้งเงาหาง เงาหางใหญ่แห้ง งามแห้ง
นี่ประมาณดอกจังพอกัน
โอ้ของแท้
จูมือลอยเมื่อแล้ว
คู่มือมาได้ร้อยเมื่อแล้ว
จะนั่งอยู่นี่ก็ตายอยู่หันพอเห็นอาทิตย์ก่อนมาเรื่อยๆลอยเมื่อ
ว่า โอ้มาเรื่อยอยู่ ร้อยเมื่อเรื่อยกัน
นี่เหลือตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียว จักบาทละครับ
นี่ตะกี้ก็ห้องสองหมื่นกว่าแล้วนี่นี่เหลืออยู่หมื่นแปด
ตัวนี้เหลือหมื่นแปด ง่ายๆนี่บ่ นี่ครับของพระบิดาเหลือหมื่นแปด แม่สาว พร้อมใส่งาน นี่ครับหมื่นแปดหมื่นแปด เมื่อเดี๋ยวเอียนมาขายบ่บ่เนี่ย
ผมประมงจับ
ฮะ
มันหลาว่างไข่
เอียนก็ว่างขายกันหมดเลย
ครับเขายืนมองไปหมดแล้ว
หัว
<laughs> มันต้องฝนตกไม้ถึงหกกุลาเขาจะไงใจ
อืม
นำบ่มีติดแต่นกกระปูดตีได้ใส่ตะโกก
<laughs>
ก็นึงกายบอกลูกเขยบอกว่าเดี๋ยวจะเมีย เดี๋ยวเงินง่วงลูกเขยง่วงไม่เต่ามากายเลยกายเพิ่นสองพันหา
อ๋อ
เอาเงินมาจ่ายกูเหลือทันเลย <laughs> เออว่าละเราละ
ไอ้รูปร่อนวะ โอ้ต่อท่าตัวนี้
กายเพิ่นเป็นงานเพื่อนเลย
ขายเดี๋ยวเอาไปแล้ววะดิ
อ่าครับ เออลูกพี่โชคดี
โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่าอ่า
<laughs>
บอลบอลก็โดน
ปี สองปีเนาะบ่เห็นกันเลย
อืม
ทำไมไปรบเวียดนามแล้ว
นั่นเหมือนเดิม
รอคือเก่า
รูปรอนี่จำแม่นเลย
เห็นอยู่ไสก็จื้อได้
ไปไหมลูกพี่
โอ้สุดยอดครับ
ไปพอกันไหม
อันนี้พระบิดาเด้อพี่น้องนี่ครับรูปหล่อเฮา พระเอกใหญ่เฮานี่ละ
มันเป็นซากดอกมัน
ฮะสามสิบหกบ่พ่อเออไอ้ผมซาสัน ฮะไอ้ผมซาสันมาตัว หกสิบสามบ่พ่อ หกสิบสาม ตัวนี้ดิ เออพอพัน ห่วย อ่านกินพอพันนะตัวนี้ <laughs> เป็นแน่แสบแต่ว่า อันตัวนี้หกพันสามร้อย
แล้วเงินจำมันจะมาคืนแล้วบ่ได้ว่าเงินจำ
ตัวแดงเนี่ยบาทพ่อ
ตัวนี้เก้าสิบเก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่าตัวขาวดิบ่เนี่ย
โอ้ยอย่าว่าตัวโซเชียลโอ้ย
ไม่ว่าได้จำแล้วก็รู้พี่ดีไปเงินสองหรอก
เออก็เก้าเจ็ดโอ้ย
ตัวขาวเนี่ยบาท
ใช่ครับ
ตัวขาว
ตัวขาวแมนมัน
อืมมาแมนมีสองตัว หกสิบสามกับเก้าสิบกว่า นี่ครับของบ่อเรากำลังต่อรองกันอยู่สุดละมุนจังหน่อยนี่ครับเบอร์นี้ เอาละ
บ่ขายตัวเดียวขายตัวเดียว
ขายเบิดหรอบ่ ขายตัวนั้นบ่
ตัวนี้ละ ตัวนั้นสองตัวของผมหรอก
อ๋อตัวนี้ของพ่อเราขายไปแล้วแปดพันกว่าป้าตัวจะบาท
สองตัวน่ะมันสองหมื่นกว่าอยู่ ตัวนั้นหมื่นหมื่นสองพันเจ็ดร้อยตัวนั้น
ตัวนั้นหมื่นสองพันเจ็ดร้อยตัวนี้
หมื่นสิบเจ็ดร้อย
หมื่นสิบเจ็ดร้อย
บินบินเลยเนี่ยแดง
สายเนี่ยสายเนี่ย สายเนี่ยพร้อมใส่งาน โอ้
ขายเหนือย่างเดียว
สายเนื้ออย่างเดียวนี่ครับเบิ่งเอา
ขายเนี่ยอย่างเดียว
เนื้อแขนแขนเนื้อแขนแขนหัวโลนพร้อม อันนี้ไปสนใจกับสายเนื้อเด้อตัวละหมื่น
ขายได้ง่วง
หมื่นสอง
บ่ได้เมื่อเลยก็คิดว่า
พอเมื่อแล้วขายดิ สองตัวสุดท้าย แค่แค่เน้นๆอะไรอีกตัวละครับมื้อนี้
แม่นสองตัว ขายบ่ มันก็ขายงัวสองตัว
ห่วยคือขายน้อยเลย ตัวเดือก็ยังขายเป็นหกตัว
โอ้ยยอมล่ะงัวมันหลายแฮง
บ่ มื้อนี้งัวเขาหลาย
งัวมันหลาย เอาหลายขายยากคนก็หลายอยู่แต่ว่ามันงัวมันแพงซื้อแพงเนาะ
ทยอยแบ่งกันขายไป แสดงว่ามื้อนี้ส่งๆ
งัวแพงมาขายถือมันเป็นไปบ่ได้ติ
ขยับ มันก็เลยตึงๆยังหน่อยเนาะ งัวแพงมาขายถือก็เลยออกส่งตึงๆ
หางัวน้อย งัวน้อยก็ได้ขายเบิด
อืม เอ้าใครสนใจโทรมา
อืมบ่ทันโทรดอกเดี๋ยวมันสิได้ขายมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิโทรก่อนเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
มันสิได้ขายก่อน เออเออเดี๋ยวผู้สาวโทรมา มันจะยากกับผู้สาว
เดี๋ยวเพิ่นจะโทรมาหายาก
เครียดแล้ววะ เครียดแล้ว รายละเอียดบาทได้
ตัวนั้นสามพันตัวสองพันห้า
หมื่น
หมื่นสามหมื่นสองพัน
หมื่นสามกับหมื่นสอง
มันสวยนะเศร้าตำรถเขา
สองตัวนี่
จูงว่าไปตำรถเขาก็เลย
บ่ สองตัวนี่สองพันห้า
แม่นไอ้สองพันห้า
สอง
ว้ายขายหัวลุกเลยครับ
อ้าวสองตัวสองหมื่นห้าพัน นี่ครับได้สองตัวเลย สายพอพัน ไปเอารถไปโอ้ยยังก็เอางัวไปส้นงัวส้นรถเขา
ตัวหนึ่งเอาขึ้นไปต้องขึ้นเรา
ว่าเอาไปปันพูดก็
แข้งดังลากข้อไปเรา
เออ เบอร์โทรเบอร์ไหนละบาทนี่เบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
หนึ่งหกแปดหก
หนึ่งหกแปดหก พอพันเลือดก้อย
เลือดลอย
ห้อยแม่
เลือดก้อย
เลือดก้อย ส่วนสูงประมาณร้อยเศร้า
โทรมามืออื่นมือเลยโทรมามือนี้โทรมากับมาศูนย์เศร้าขาย
โทรมามืออื่นเด้อพี่น้อง
มือว่าขายมือนี้
มือนี้เศร้าขาย เครียดแล้วเครียดแล้ว โอเค เออของแท้ของแท้เฮ้อ ของแท้เว้ยพ่อใหญ่ เออ ของแท้ของแท้ ของแท้แม่ประนอมถอยแม่ พยาทำการได้นี่ สายปันพูดตัวนี้ ไปพาพ่อใหญ่เมื่อพาพ่อใหญ่เมื่อ เอ้าไปเห็ดของเขาหรอบ้านี่ ของแท้ของแท้ ถอยแม่ถอยแม่ ของแท้นั่น โอเคยังโมโหเรื่องหมดแล้วอ้าวอ้าวไปเลย อ้าวอ้าวอ้าว